สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมอบอยเคลียร์ชัด Channel นะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการกดติดตามนะครับ หลังจากนี้นะฮะเราจะเสิร์ฟนะครับคลิปทุกๆเดือนนะเป็นประจำนะฮะ เพื่อจะได้นะครับเช็คดวงนะครับและอัปเดตข้อมูลล่วงหน้านะครับ ปีนี้นะฮะเป็นที่ทราบกันดีนะครับมีดาวใหญ่ๆครับย้ายทั้ง3ดวงนะฮะ ศัพท์ภาษาโหรเรียกว่าดาวตีเทพครับ คือดาวราหูนะครับย้ายเมื่อวันที่10กันยายนที่ผ่านมา ดาวพฤหัสบดีครับย้ายวันที่14พฤศจิกายน และโค้งสุดท้ายครับดาวเสาร์ฮะจะย้ายวันที่5ธันวาคมนี้ครับ ซึ่งวันนี้นะฮะเราจะนำคลิปพยากรณ์นะครับดาวเสาร์ย้ายจะส่งผลอย่างไรกับทั้ง12ราศีบ้างนะฮะ แบบเขาเรียกว่าใส่แว่นขยายส่องลงไปให้ละเอียดจะได้ข้อมูลเชิงลึกกันไปเลยทีเดียวครับ ก่อนจะมารับฟังคำพยากรณ์ครับอย่าลืมนะฮะกดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆเป็นประจำทุกเดือนนะครับ กดติดตามกันเลยครับผม ดาวเสาร์นะครับจะโคจรย้ายราศีเข้าสู่ราศีมังกรวันที่5ธันวาเวลา 8:42 น.ครับ ดาวเสาร์นะฮะเป็นดาวประธานฝ่ายบาปเคราะห์ เป็นดาวที่แสดงออกถึงความคิดลึกซึ้งนะครับความระแวง ความระมัดระวังประหยัดมัธยัสถ์มีความสามารถในการปกครองคนครับเป็นนักวางแผนตัวฉกาจเลยทีเดียวดาวเสาร์นะฮะเป็นดาวเกษตรเรือนในของคนราศีมังกรครับ เป็นดาวราศีธาตุดินนะฮะซึ่งหมายถึงความอดทนอดกลั้น ความไม่กลัวลำบาก หัวโบราณ นะครับและเป็นคนคิดมากคิดเยอะนะฮะมีความละเอียดถี่ถ้วน นะครับ ชอบจมอยู่ในแต่อดีตจึงเป็นที่มาของคำนิยาม ที่สำคัญทางปรัชญาโหราศาสตร์เรียกว่าโทษทุกข์ให้ทายเสาครับ ดาวเสาร์นะครับจะย้ายราศีต่อหนึ่งราศีต้องใช้เวลา2ปีครึ่งเลยทีเดียวครับ EP 2 ครับเราจะมาพยากรณ์นะครับ ดาวเสาร์ย้ายราศีนะฮะจะส่งผลอย่างไรบ้างกับคน ราศีกรกฎนะครับหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่16กรกฎาคมถึงวันที่16สิงหาคมนะฮะหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกรกฎครับ ชาวราศีกรกฎนะฮะเป็นจังหวะดวงนะครับเรียกได้ว่ามีเกณฑ์ที่จะมั่นคงขึ้นนะฮะคุณจะมีข่าวดีมากๆเลยดวงของคุณนะจะมีโอกาสมีงานมงคลงานรื่นเริงนะฮะงานแต่งงานแม้กระทั่งงานบวชอุปสมบทครับ การศึกษาก็มีโอกาสจบเรียนประสบความสำเร็จดั่งตั้งใจหวังไว้นะฮะและดวงก็มีโอกาสได้ถึงขั้นไปเรียนต่อต่างประเทศด้วยครับ นะฮะชะตาของคนราศีเขาเรียกว่าของคนกรกฎนี่แหมเป็นช่วงจังหวะขาขึ้นสุดๆนะฮะดวงคุณมีโอกาสที่จะรับรางวัลนะฮะตามเวทีต่างๆจะมีจุดเปลี่ยนแปลงใหญ่ของชีวิตเลยทีเดียว ในเรื่องของความรักนะฮะดวงของคุณจะมีเกณฑ์ครับรักสมหวังฮะโอ้โหต้องถือได้ว่าน่าอิจฉาสุดๆเลยทีเดียวของคนราศีกรกฎนะฮะ ดวงคุณจะมีเนื้อคู่นะฮะเตรียมตัวสละโสดกันได้เลยครับ แต่ต้องระวังนะฮะหลังเดือนมีนาคมปี 2564 ไปแล้วนะครับจะมีจุดเปลี่ยนอีกครั้งนะฮะเพราะดาวเสาร์เนี่ยยังสัมพันธ์กับดวงของคุณอยู่นะครับ อย่างที่ทราบกันดีครับความหมายของดาวเสาร์ก็คือความทุกข์ความเครียดความกังวลนะครับ ดังนั้นนะฮะดวงของคุณก็มีโอกาสในเรื่องของความรัก จะทุกข์ในเรื่องความรักนะฮะมีเกณฑ์ที่จะต้องเลิกลาหย่าร้างรักพังนะฮะอาจจะโดนจากมือที่3รักซ้อนนะครับแม้กระทั่งรักเก่ากลับมารีเทิร์นครับ ทีนี้นะฮะจะทำยังไงก็ต้องควรศึกษาดูใจกันให้ละเอียดนะครับจะตัดสินใจยังไงก็ตามทีนะฮะต้องค่อยเป็นค่อยไปดูกันนานๆนะครับถ้อยทีถ้อยอาศัย หนักนิดเบาหน่อยนะครับก็ยอมๆกันไปครับ คุยกันมากขึ้นนะฮะบอกรักกันทุกวันครับชีวิตความรักของคุณ นะไปต่อได้อย่างแน่นอนครับส่วนในเรื่องการเงินครับรายได้ค้าขายคล่องตัวดีจะสำเร็จนะครับ ต้องขอเตือนอีกหนึ่งเรื่องนะฮะของคนราศีกรกฎในเรื่องของการลงทุนหรือหุ้นกับใครก็ตามทีนะฮะต้องมองดีๆคิดเยอะๆครับเพราะดวงของคุณมีเกณฑ์ครับถูกหลอกถูกโกงมีคดีความเกิดจากคนใกล้ชิดตัวคุณเองนะครับวิธีแก้เคล็ดเสริมดวงนะฮะหาเวลาครับพาคนรักหรือหุ้นส่วนไปทำบุญร่วมกันบ่อยๆยิ่งมากยิ่งดีครับเพราะบุญจะทำให้เสมอกันครับศีลจะทำให้เสมอตัวด้วยครับผม ต้องขอเตือนกันเลยนะครับขีดเส้นใต้2เส้นกากบาทดอกจันตัวเอาไว้เลย ดาวเพิ่งจะย้ายนะฮะจะเกิดปฏิกิริยาโยโย่เอฟเฟกต์ครับความแรงของดวงดาวนะครับภาษาโหรเรียกว่าดาวอยู่ในช่วงสาลัม คือระยะเวลาก่อนดาวย้าย12วันและหลังดาวย้ายนะฮะ12วันดังนั้นนะฮะต้องเตรียมรับมือและมีสติกับการดำเนินชีวิตในช่วงนี้ครับ มันอาจจะส่งผลให้เกิดความวุ่นวายนะฮะการเปลี่ยนแปลงการย้ายงานถูกไล่ออกโดนลดบทบาทนะครับย้ายที่อยู่จากบ้านจากเมืองนะฮะและระวังนะครับอุบัติเหตุการเจ็บป่วยนะครับคุณมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับถูกขโมยเสียทรัพย์ถูกหลอกถูกโกงมีคดีความนะฮะ แล้วก็อัคคีภัยด้วยนะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับจะสร้างความเดือดร้อนให้กับคุณได้นะครับผม วิธีเตรียมไหว้พระเสาร์นะครับแบบง่ายๆนะครับ 1ครับเตรียมพระพุทธรูปปางหน้าปกนะครับหรือพระประจำวันเสาร์นะฮะตั้งหันหน้าพระไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับ2นะครับเตรียมของไหว้นะฮะสัก7หรือ10อย่างก็ได้นะครับตามสะดวกนะครับส่วนของไหว้นี้นะฮะจะเป็นสีดำหรือสีม่วงก็ได้นะครับหรือ2สีก็ได้นะครับปนกันนะครับแต่นะครับมีข้อแม้ว่าต้องมีของคาวของหวานและผลไม้นะครับเช่นซุปไก่ นะฮะน้ำองุ่นครับ ขนมชั้นสีม่วงอย่างเงี้ยนะฮะน้ำอัดลมอย่างเงี้ยนะครับกาแฟดำ บัวลอยดอกอัญชันและสาหร่ายนะครับผม3นะครับเตรียมดอกไม้นะฮะที่เป็นดอกกล้วยไม้สีม่วงหรือดอกบัวสีม่วงครับ พร้อมธูป10ดอกและเทียนนะฮะ ส่วนคาถาบูชาพระเสาร์นะครับสวด10จบครับ บทนี้นะฮะจำเลยนะครับ โส มานะ กะ ลิถาโถนะครับ สวดเสร็จแล้วและอธิษฐานขอพรตามปรารถนานะครับและขอให้สิ่งดีๆ ส่งผลให้เกิดความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะฮะโดยฉับพลันนะครับผมอธิษฐานได้เลยครับ และจากนั้นนะครับตอนเช้าๆนะครับถ้ามีเวลานะครับ ก็คือช่วงเช้าวันที่5นะครับ ก็ทำบุญใส่บาตรนะครับพระ10รูปและกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรและดาวพระเสาร์นะครับ2ครับ สวดมนต์ทำสมาธินะฮะท่องคาถาบูชาพระเสาร์10จบนะครับ และข้อ3ครับทำบุญถวายสังฆทานและควรมีตัวเลขสัก10ตัวติดไว้เช่น ปล่อยปลา10ตัวหรือบริจาคเงินจำนวน100บาท10บาทอย่างนี้เป็นต้นนะครับตามกำลังศรัทธาและกรวดน้ำนะฮะให้เจ้ากรรมนายเวรและดาวพระเสาร์ครับ ก็ครบถ้วนกันแล้วนะครับกับการพยากรณ์ดาวเสาร์ย้ายราศีนะครับที่มีส่งผลนะฮะแล้วก็ มีบทบาทกับคนราศีกรกฎหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกรกฎนะครับเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะฮะกับคลิปต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับแต่ก่อนลาจากกันครับขอให้คนราศีกรกฎนะฮะ ร่ำรวยสมหวังนะครับสำเร็จก้าวหน้าและก็สุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับพบกันใหม่ครับ